อุ้ยปลาดุกยักษ์พี่น้อง ปลาดุกยักษ์ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและก็สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำของดีครับ สายหาปลาครับ สายหาปลานี่ครับ อันนี้เป็นฉมวกค่ายของอุ๊ชิตับเองครับ ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ เป็นฉมวก safety นะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มีคนสั่งทำนะครับ มีคนสั่งทำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ส่งให้เขาครับ เพิ่ง ทำสีเสร็จ ถามว่าฉมวก safety มันคือยังไงครับ นี่ครับ คือปกติแล้วฉมวกทั่วไปเนาะมันก็จะมีการสวม นี่ครับ สวมไม้แล้วก็ ไปแทงปลาแต่ตัวนี้นะครับ เราสามารถ ถอดออกได้นะครับพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เราจะสวมไว้ในไม้ นะครับสวมไว้ในไม้เพราะว่าจะเป็นตัวน็อตตัวเกลียวนะครับ ส่วนไอ้ตัวฉมวกเนี้ย เราสามารถตัดท่อ พี วี ซี แล้วก็มาใส่ในท่อ พี วี ซี สะพายหรือจะไว้ใต้บงใต้เบาะ พกพาเดินปงเดินป่าได้ครับคือเราไม่ต้องมาประกอบไอ้เถอะทะ หรือถ้าใครเดินป่าแนะนำว่านี่ครับเอาชุดนี้ไปนี่ครับชุดนี้ไปชุดนี้ไปนะครับแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่เอาที่ป่า พอเราตัดไม้ไผ่หาปงหาปลาอยู่ปงอยู่ป่านอนป่าเสร็จก็ตัดไม้ไผ่ทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้ครับใส่ท่อ พี วี ซี นะครับสวมกับท่อ พี วี ซี นะครับแล้วก็เอากลับบ้านครับสะดวกสบายไม่ต้องถือให้มันเถอะทะยุ่งยากนะครับ ก็อุ๊ชิตับได้ พัฒนาต่อยอดจากฉมวกที่เรามีใช้อยู่ทั่วไปในท้องตลาด ก็คิดค้นขึ้นมานะครับ ถามว่าการใหญ่ๆนี้เอาปลาอยู่ไหมยิ่งอยู่ครับ ทำไมครับอุ๊ชิตับเพราะว่าประสบการณ์ของอุ๊ชิตับที่เคยหาปลามา การฉมวกเล็ก เวลาปลาตัวใหญ่มันสะบัดนะครับมันจะออกแรงเต็มที่เลยครับฟึดยิ่งปลาชะโดปลาดุกยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันออกแรงเต็มที่แล้วไอ้ตัวก้านฉมวกถ้าก้านฉมวกเล็กมันอ่อนครับพอมันอ่อนปุ๊บมันสะบัด โอกาสหลุดสูง แต่ถ้าตัวนี้ตัวนี้มันแข็งครับมันแข็งมากครับ นี่ครับอย่างคลิปล่าสุดอุ๊ชิตับอ่า หาปลาปลาดุกยักษ์ได้ตัวหนึ่งนะครับไปแทงปลาดุกยักษ์ได้ตัวหนึ่งก็นี่ครับใช้รุ่นนี้แหละครับเสียบเข้าไปครับยูมัดนะครับ ขนาดอุ๊ชิตับยกมามันยังสะบัดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแต่ว่าตัวนี้ กันสะบัดได้ครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะแข็งและก็แข็งแกร่งมากนะครับนี่ครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยอยากแนะนำ ของค่ายอุ๊ชิตับนะครับมีห้าก้านเด้อพ่อแม่พี่น้องห้าก้าน มันจำเป็นไหมต้องมีหกก้านเจ็ดก้านแปดก้านเก้าก้านคือสำหรับอุ๊ชิตับนี่คือ ห้าก้านเนี่ยเหมาะสมที่สุดครับเราเล่นปลาใหญ่ปลาไซส์เราเล่นปลาไซส์ปลาเล็กๆเรา ไม่เน้นไม่ไม่เน้นครับปลาเล็กๆเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเติบโตก่อนนะครับ เน้นปลาใหญ่ครับนี่ครับ สิบโลยี่สิบโลสามสิบโลก็เอาอยู่ครับเนี่ยครับฉมวกตัวนี้ครับ ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ อุ๊ชิตับก็รับนะครับรับ ทำนะครับเป็น pre-order ครับใคร สั่งมาอุ๊ชิตับก็ทำนะครับทำให้ส่งให้นะครับไม่มีการทำแล้วสต็อกของไว้ครับเพราะว่า เหล็ก พี ซี วาย นี่ค่อนข้างแพงนะครับอุ๊ชิตับซื้อมาเม็ดหนึ่งก็ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบบาทแล้วครับนี่ครับ อ่าถามว่าฉมวกต้นทุน หนึ่งอันเนี่ย ใช้ เหล็กไปหนึ่งเม็ดอ่าร้อยคิดอ่าร้อยยี่สิบบาทแล้วนะครับยังไม่รวมน็อตรวมนี้อีกนะครับต้นทุนครับอยู่ที่อ่า เกือบ สองร้อยต้นๆนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าสามร้อยยี่สิบบาทแพงไหมไม่แพงครับ แต่ว่า option นี้เหมาะที่สุดสำหรับสายปลาปัจจุบันนี้ครับ ใช้สะดวกใช้ง่ายพกพาสะดวกพกพาง่ายแล้วก็ แข็งแกร่งทนทานใช้จน เลิกกับเมียสิบคนแล้วยังไม่พังครับฉมวกอุ๊ชิตับนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครสนใจก็สั่งทำมาได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องสามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมส่งเด้อครับ โอเคครับผมขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้มีโอกาสจะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอีกเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม Harpoon Thailand very good จรุบจรุบ fish a big big big.
วัดប្រមីព្រឹង ក្លៀនភនុសារ៉ា ដូរូសូសិនរៀនណា ប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាំពាក្យសិនគ្រប់រៀន ខមាត់យូសិនកិនមាន ដែលខែនងយួចាយ។